ต่อไปนะครับเป็นการเติม wallet นะครับในปุ่มสีเขียวนะครับ ปุ่มนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็มาเลือกนะครับว่าเราจะเติมกี่ ยู เอส ดี ที นะครับ เดี๋ยวผมลองเติม สิบ นะครับ ยู เอส ดี ที นะครับ กดตรวจสอบครับ พอกดตรวจสอบเสร็จแล้วนะครับ จะมียอดเอ่อ สิบจุดศูนย์เจ็ดหก ยู เอส ดี ที นะครับ เราก็ ไป ทำการเตรียมถอนนะครับ เพื่อส่งให้เขานะครับ เตรียมจ่าย อย่างแรกครับใส่ password payment ที่เราไปตั้งกันก่อนนะครับ ของผมเป็น หนึ่ง สอง เป็น หนึ่ง หก ตัว ของผมเป็น หนึ่ง หก ตัว ห้า หก เสร็จแล้วนะครับ ต่อไป ก็ไปโอนเงินครับ ไปที่ Binance Pay ครับผม ไปที่เอ่อ Pay ไอ ดี นะครับ ใส่หมายเลขนี้ลงไปเลยนะครับ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า นะครับ หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ห้า สี่ ห้า สาม เก้า นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็สามารถกด Copy ไปได้เลยนะครับ แล้วก็โอนจำนวนยอดให้ตรงนะครับ สิบจุดศูนย์เจ็ดหก สิบจุดศูนย์เจ็ดหก นะครับ แล้วก็ ส่งนะครับ เป็นชื่อกระเป๋าของ Orca Wallet นะครับผม กด Continue เพื่อโอนเงินนะครับ แล้วก็ รอนะครับ รอเวลา หลังจากนั้นอย่าลืมกดยืนยันการเติมด้วยนะครับ ก็ไปกดที่ยืนยันการเติมครับ โอเค ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับว่า สิบจุดศูนย์เจ็ดหก นะครับ เติม Wallet กำลังรอดำเนินการอยู่ ในระหว่างที่เรากำลังรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวขอไปดูที่โอนก่อนนะครับ ไปที่โอนครับ แล้วก็สามารถโอนให้เพื่อนนะครับ ว่ากี่ ยู เอส ดี ที นะครับ username อะไร นะครับ ต่อไปถอนนะครับ ก็จะมีจำนวนเงินนะครับที่จะถอน นะครับ แล้วก็ โอ ที พี ที่เขาส่งไปที่อีเมลของเรานะครับ แล้วก็อีเมล Binance Pay นะครับ อีเมลใน Binance นะครับ ที่เราเปิดไว้นะครับ ใส่ password payment ของเรานะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ ก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบไม่นานครับ อาจจะมีช่วงของเวลาที่สามารถทำทำการถอนได้นะครับ อยู่ในช่วงประมาณ เจ็ดโมงนะครับ ถึงประมาณไม่เกิน ห้าทุ่มนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาดูนะครับ ตอนนี้สถานะก็คือเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลานี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เงินนะครับ เพิ่มเข้ามานะครับ